ก็พอดีว่าลูกค้าถามเกดมาว่า ที่ร้านขายอะไรอะนะคะ เพราะว่าช่วงนี้คือ Facebook เนี่ย เวลาเราขายสินค้าเนี่ย Facebook เขาจะปิดกั้นการมองเห็นค่อนข้างเยอะ ทีนี้ตอนนี้คือเกดก็เลยทำช่อง YouTube นะคะ จริงๆเปิดช่องไว้นานมากแล้วประมาณสักปี 2016 แล้ว แต่ว่าไม่ค่อยได้อัปเดตนะคะ แต่ว่า ปีนี้ประมาณสักเดือน 2 เดือนก็อยากจะแบบอัปเดตคลิปช่อง YouTube นะ เห็นเขาฮิตกันก็เลยอยากอัปเดต แต่ทีนี้มันกลายเป็นว่าพอเราตั้งชื่อช่องไว้ว่าเป็น MP Bakery แล้วเนี่ย มันก็เลยจะต้องเป็นอุปกรณ์ในร้านขายของในร้าน แต่ว่าเกดก็จะพยายามทำในเรื่องของ slow life ในเรื่องของต่างๆด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะเกดจะทำรีวิวเกี่ยวกับตัวสินค้าเป็นหลักนะคะ เนื่องจากว่ามีลูกค้าถามว่าที่ร้านขายอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็เอาใจลูกค้าเนาะ แต่เพื่อนๆที่จะเป็นลูกค้าเนี่ยก็ดูได้นะคะ ไม่ว่าอะไรนะคะ ตอนนี้คือของเกดขายเน้นออนไลน์เป็นหลักนะคะ แล้วก็มีร้านที่ส่งให้กันแบบสลับสับเปลี่ยนสินค้าบ้างละแวกใกล้เคียงเป็นเพื่อนๆกันในวงการเบเกอรี่นะคะ แล้วทีนี้เนี่ยคือช่วงนี้อย่างที่เราทราบว่ามันเป็นช่วงโควิด แล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่เขาก็จะสั่งของในเรื่องของ ก็จะเน้นในเรื่องของความสะอาดซะมากกว่านะคะ ก็เลยจะเน้นในเรื่องของการขายของออนไลน์นะคะ เกดนี่ก็จะต้องดูแลความสะอาดเหมือนกัน สินค้าอุปกรณ์ภายในร้านต่างๆเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเวลาส่งไปให้เนี่ยคือสเปรย์เนี่ยคือต้องติดบ้านตลอดหน้ากงหน้ากากนะคะ เวลาเราออกข้างนอก แต่ส่วนใหญ่ก็คือจะไม่ค่อยได้ออกนะ นอกจากว่าเวลามีส่งของนะคะ ตอนนี้ของเมนหลักที่ร้านขายนะคะ คือเกดอาจจะไม่ตุนของแล้วนะคือส่วนใหญ่ที่หลักๆใหญ่ๆก็จะเป็นพวกกระทงนะคะ แต่ก่อนก็จะมีกระทงสีเจลมีสินค้าเป็น 20-30 รายการ แต่ตอนนี้ก็น้อยแล้ว ทีนี้เกดก็จะมา พูดถึงสินค้าที่มีอยู่ว่าขายอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะ ถ้าเป็นพวกวัตถุดิบจะมีแค่ 2 ตัวนะคะ กลุ่มวัตถุดิบก็จะมีน้ำตาลแต่งหน้านะ อันนี้เดี๋ยวเกดให้ดูในส่วนของน้ำตาลแต่งหน้านะ พอดีว่าเกดไม่ได้เตรียมไว้ เนี่ยนะคะ เป็นน้ำตาลแต่งหน้า เกดก็จะใส่เป็นกระปุกแบบนี้ไว้นะคะ เป็นกระปุก เป็น safety lock นะคะ ใส่เป็นกระปุกไว้นะคะ ก็จะมีกลุ่มของน้ำตาลแต่งหน้านะคะ เดี๋ยว detail รายละเอียด เพราะว่ามันลายมันเยอะมากเลย แต่ว่าลูกค้าจะชอบเข้าใจว่าเป็นน้ำตาลปั้นไม่ใช่นะคะ น้ำตาลแต่งหน้าเนี่ย คือมันจะเป็นกระปุกแบบนี้มานะคะ เป็นของเยอรมัน เราก็มาแบ่งขายนะคะ เราก็มาแบ่งขายเอาเป็นกรัมเป็นอะไรไปนะคะ แต่ก่อนก็จะ 50 กรัม 50 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็น ถูกลงมาเยอะนะคะ เพราะว่าเราก็ช่วยโรงงานด้วยในการผลักดันสินค้าด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบตัวที่ 1 ก็คือจะเป็นน้ำตาลนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นผงขนมนะคะ อันนี้เป็นของ BK นะคะ คือผงขนมเขาน่ะ คือลูกค้าบอกว่าราคาค่อนข้างสูง คือจริงๆมันก็ไม่สูงนะ คือเกดเห็นบางโรงงานเขาก็ขาย 100 กรัมเนี่ย 170 180 แต่อย่างเงี้ยคือเกดต้องบอกอย่างนี้นะคะบางที่เขาขายแบบว่าเป็นผงผักผงขนม คือ 1 แถม 1 1 ฟรี 1 อะไรอย่างเงี้ย คือขายได้เพราะว่ามันก็จะเป็นส่วนผสมของแป้งของอะไรอะนะคะ คือเราต้องดูด้วยว่าคือราคาทำไมมันค่อนข้างจะ แพงกว่านะคะ อย่างเงี้ยคือเกดขายเนี่ยห่อหนึ่งอะเกดก็ขายเท่ากับ ของโรงงานเลยนะคะ ของทางโรงงาน แต่ว่าเราซื้อจำนวนค่อนข้างเยอะ มันก็ได้ราคาส่งเนาะ อันเนี้ยผงอัญชันมันก็เป็นผงแท้นะคะ ก็จะเขียนไว้ผงแท้ 100% นะคะ มันม่วงเนี่ยก็เป็นมันม่วง เป็นมันม่วงโอกินาวานะคะ ของญี่ปุ่นนะคะ มันม่วงญี่ปุ่นนะ แล้วก็จะมีผงไข่เค็ม อันนี้ก็จะเป็นผงแท้นะคะ จากธรรมชาติแท้ๆ จะมีตัวที่ผสมก็จะเป็น ชาโค แต่ว่าเกดไม่ได้เอามาขายนะ แล้วก็จะมีผงไข่เค็มนะคะ ไข่เค็มสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่เนี่ยก็มี ผสมแหละ คือผสมแป้งเล็กน้อย แต่ว่าสตรอเบอรี่เนื่องจากว่ามันค่อนข้างแพง แต่ว่าเขาก็จะเป็นงานพรีเมียมนะคะ คัดเกรด แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีบอกในเรื่องของ ส่วนผสมในเรื่องของการทำขนมนะคะ อันนี้คือผงสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็จะมีใบเตย ใบเตยก็จากธรรมชาติแท้ 100% นะคะ คือตัวไหนที่เกดไม่ได้โชว์แสดงว่าของที่ร้านหมดนะคะ แต่ว่าก็สามารถที่จะเทรดกับ ร้านน้องที่รู้จักกันได้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้ก็เดี๋ยวเกดก็ไปเอามาให้นะคะ คือเรามีการเทรดสินค้ากันตอนนี้ คือขายไม่ได้ก็แลกเปลี่ยนกันนะคะอ่ะทีนี้ถัดมานะคะ ก็จะเป็นกระทงนะคะ เป็นกระทงบราวนี่นะคะ อันนี้เป็นบราวนี่ซึ่ง มันจะมี 2 ไซส์นะคะบราวนี่เนี่ยมันก็จะสามารถอบขนมได้นะคะ2ไซส์ก็จะเป็น 4.5 นะคะ เป็นกระทง แล้วเกดก็มีขายตัวกลมด้วยนะคะ กลมนี่ก็จะเป็น 5 ซมตอนนี้จะเป็นเหลี่ยมเป็นหลักนะคะ คือของมันจะมาเป็นล็อตนะ เกดก็จะสั่ง มันต้องสั่งยกลังอ่ะ 4-5 ลังขึ้นไป เพราะว่าเนื่องจากว่าเราขายปลีกนะคะ โรงงานเรารับโรงงานมา เราก็ต้องเน้นในเรื่องของจำนวนค่อนข้างเยอะนะคะอ่ะอันเนี้ยมันอบได้มันเคลือบแล้วนะคะ มันเคลือบแล้ว 1 แพ็คก็ประมาณ 200 ใบ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นกระทงบราวนี่นะคะ เป็นกระทงบราวนี่อบขนม แต่บางท่านก็เอาไปนึ่งนะ เกดก็ไม่รู้เหมือนกัน หรือบางท่านก็เอาไปลองในเรื่องของตัวเปี๊ยะนะคะ เปี๊ยะนะ มันก็ขนาดกำลังพอดีเนาะ ไปลองได้นะคะ มันไม่ติด เพราะว่ามันเป็นกระดาษเคลือบมันนะคะ ถัดมาก็จะเป็นตัวปาเน็ตนะคะ ปาเน็ต อ่ะ 1 แพ็คอันนี้ 200 ใบนะคะ ก็คุ้มแหละนะคะ อ่ะ ตัวนี้เป็นปาเน็ตนะคะ ปาเน็ตเนี่ยก็จะเป็นกระทงค่อนข้างแข็งแรง คือเกดต้องบอกว่าเกดสั่งโรงงานนี้เพราะว่ากระทงเขาเนี่ย คือบางที่เขาขายค่อนข้างถูกนะ เกดต้องบอกว่าเขาขายถูก แต่ว่าบางทีกระทงอ่ะ คือส่งให้เห็นลูกค้าคือ complain กันค่อนข้างเยอะว่ากระทงมันซึม แล้วก็กระดาษมันค่อนข้างบาง จริงๆของพวกนี้มันมีหลายเกรดมากนะคะอันนี้คือเขาจะเรียกว่ากระทงกระดาษหรือว่าปาเน็ตโทนนะคะ ตัวนี้ก็จะอบได้นึ่งได้นะคะ ก็ไปดูสูตรในเรื่องของการทำขนมตอนนี้คือไปเรียนก็ได้หรือว่าใน YouTube ก็เยอะแยะนะคะอ่ะ อันนี้เป็นปาเน็ตโทนนะ ทีนี้ก็จะเป็นคัพเค้กนะคะ คัพเค้กนี่ก็เหลือไม่เยอะแหละ อันนี้คัพเค้กก็จะเป็นแบบหรูหราหมาเห่าหน่อยนึงนะคะ1แพ็คเนี่ยมี100ใบนะคะ เป็นคัพเค้กม้วนขอบนะคะ คัพเค้กตัวนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นทุนมันก็ใกล้เคียงกันนั่นแหละ คือถ้ามันหารค่าเฉลี่ยออกมาแล้วอ่ะ มันก็ใกล้เคียงกันนั่นแหละ อันนี้มันก็จะมีขนาด เขาเรียกว่าอะไร มีสีซม สีซมก็จะเล็กลงหน่อยนะคะ ก็สำหรับเด็กๆโรงเรียนนะคะ 4 ซม 5 ซม แต่ไซส์มาตรฐานก็คือ 5 ซม ที่เขาขายกันทั่วไปนะคะ อันนี้เกดก็จะเน้นในเรื่องของกระทงเป็นหลักนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของ อันนี้คือจริงๆเกดเอามาใส่น้ำตาลนะคะ อย่างที่เกดบอกว่าเกดเป็น safety seal มาใส่น้ำตาล แต่เนื่องจากว่าสินค้ามันอะคือเกดชอบมาก เพราะว่ามันค่อนข้างแข็งแรง แล้วมันปิดสนิทนะคะ เนี่ย เนี่ยนะคะ มันแข็งแรงแล้วก็มันปิดค่อนข้างสนิท เกดก็เลยซื้อมาหาร้านมันก็ไม่ค่อยมีเนาะ เกดก็ไม่รู้เหมือนกัน คือร้านประจำอยู่ดีๆก็ไม่เอามาขายซะงั้น เกดก็เลยสั่งโรงงานมา <laughs> สั่งมาเป็นหมื่นเลยนะคะ เยอะเลยนะ ก็ได้ราคาส่งนั่นแหละ เกดก็เลยขายตัวนี้ด้วยนะคะ แพ็คหนึ่งมี 25 ใบนะคะ ต้นทุนก็จะตกประมาณใบละแพ็คหนึ่งมัน100 บาทนะ 2.5 หรอ 25 ใบ เดี๋ยวนะ 100 ใช่ นะต้นทุนก็เอาจริงๆต้นทุนก็ค่อนข้างสูงอยู่แหละแต่ว่ามันแข็งแรงนะคะมันก็ดูดีนะคะถ้าเกิดใครจะเอาไปใส่พวกเกี่ยวกับของกระจุกกระจิกหรือว่าเป็นขนมนะคะเป็นขนมหนึ่งชิ้นหรือว่าเป็นของที่แบบว่าเราจะให้เพื่อนที่ให้มันดูดีหน่อยนะคะตัวนี้ก็เกดก็นำเสนอนะ เนาะเอาไปใส่น้ำตาลก็ได้เหมือนเกดก็ได้นะคะแล้วก็จะมีผงนะคะอันนี้เป็นผงทองผงเงินสำหรับ ขนมนะคะเป็นผงทองผงเงินสำหรับขนมก็จะมีสีบรอนซ์นะคะตอนนี้จะมีสีบรอนซ์สีแดง แดงแดงอมชมพูนะคะแล้วก็จะมีสีเงินนะเงินประกายเพชรทั้งหมดเลยนะคะก็จะเหลืออยู่นะคะอันนี้นะคะแล้วก็จะมีสีเจลสีเจลจะเหลืออยู่แค่เนี้ย3สีนี่นะคะมีสีม่วงสีน้ำเงินแล้วก็เขียวเขียวจะมีเขียว2เขียวก็คือจะมีเขียวหัวเป็ด กับเขียว ใบไม้นะคะคือช่วงนี้เกดจะไม่ตุนของนะเพราะฉะนั้นสีเจลเนี่ยมันเป็นสินค้านำเข้าเพราะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยมีของอะไรมาสักเท่าไหร่เนี่ยนะคะแต่ถ้าเป็นสินค้าที่ accessory อย่างอื่นนะคะอย่าง ธูปหอมธูปกันยุงนะคะธูปกันยุงนะคะอันนี้กันยุงได้จริงๆนะคะข้างนอกหรือข้างในก็ได้มันเป็นธูปธรรมชาติเนาะมันก็ปลอดภัยกับคนและสัตว์เลี้ยงนะคะก็จะเป็นสินค้านอกเหนือจากอุปกรณ์เบเกอรี่นะอันนี้ก็เอามาใช้แล้วใช้ดีก็เลยสั่งมาขายด้วยนะคะก็เป็นลังเหมือนกันนะคะก็หลักหลายพันขึ้นเหมือนกันนะคะ โอเคอันนี้ก็คือเป็นสินค้าของทางร้านนะคะเกดก็เอามานำเสนอให้ตรงนี้นะคะเกดก็ฝากช่อง MP Bakery Supply ไว้นะคะเป็น Channel ซึ่งก็เปิดใหม่แต่ว่าก็ไม่ได้เน้นในเรื่องของอุปกรณ์เบเกอรี่โดยตรงก็จะเน้นในเรื่องของ slow life ก็มีพาไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่ก็มีนะคะหรือว่าปลูกผักผลไม้คือไลฟ์สไตล์ก็บ้านๆนะคะสไตล์บ้านๆสำหรับคนที่ในช่วงนี้ที่อาจจะไม่ได้ไปไหนก็ดูเพลินๆไปคลายเครียดไปนะคะ อ่ะสำหรับสินค้าที่ร้านก็จะมีประมาณนี้นะคะถ้าเป็นสินค้าตัวไหนที่มันมีการลดสต็อกมีการผลักสินค้าออกไปก็ไม่ต้องตกใจเพราะสินค้ามันมีราคาปรับขึ้นปรับลงมีโปรโมชั่นมีอะไรนะคะแต่ว่าสินค้าทางร้านตอนนี้ก็ลดเหลือน้อยมากๆแล้วประมาณแค่10กว่ารายการไม่ถึงด้วยนะคะแต่ก่อนนี่ 20-30 รายการตอนนี้ก็อ๋อมีอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นถุงบีบนะโอ้จะปิดรายการอยู่แล้วนะคะเป็นถุงบีบอันนี้ก็จะเป็นถุงบีบนะคะก็จะมีไซส์ S M L นะคะ12 นิ้ว 14 นิ้วแล้วก็ 16 นิ้วนะคะก็ตอนนี้คือราคามันค่อนข้างถูกแพ็คหนึ่งก็มี100ใบนะคะสำหรับคนที่ทำขนมเยอะๆก็จะใช้ไซส์ L คนที่แบบว่าทดสอบหน่อยก็จะเป็น SM นะคะก็ส่วนใหญ่แม่ค้าที่หรือว่าคนทำขนมที่เขา จะใช้เนี่ยคือเขาจะรู้ว่าเขาจะใช้ไซส์ไหนนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็เกดจะปิดคลิปแค่นี้นะคะสำหรับคนที่ สงสัยว่าร้านขายอะไรบ้างก็มาดูในคลิปนี้ได้นะคะ หรือว่าเกดก็จะอัปโหลดลงใน YouTube ด้วยนะคะ ก็ไปดูในติดตามใน YouTube ช่องเกดด้วยนะคะ ใครกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ก็ขอให้ร่ำให้รวยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ